แพรรี่ไพรวัลย์ไม่ไว้หน้าเคลื่อนไหวสวนเดือดพ่อลักชายแท้ ปีชงเรียกได้ว่าคำนี้กำลังเดือดอยู่ในโลกออนไลน์จริงๆเมื่อแพรรี่ไพรวัลย์ ก่อนหน้านี้นั้นได้ออกมาเผยว่าปีชงมีไว้หลอกคนโง่ตามที่หลายๆคนได้ทราบข่าวกันแล้ว โดยก็มีหลายคนออกมาแสดงความเห็นไม่เห็นด้วยกับคำดังกล่าวจนเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ข้อความระบุ ดิฉันน้อมรับฟังความเห็นต่างของท่านอื่นๆที่มีต่อความเห็นของดิฉันกรณีเรื่องปีชงนะคะ โดยเฉพาะที่ตำหนิดิฉันในบางส่วนของคำพูดและการใช้ถ้อยคำ ขอบคุณสื่อและสังคมที่ให้ความสนใจในประเด็นที่ดิฉันสื่อสาร จนนำไปสู่การขบคิดและถกเถียงแลกเปลี่ยนอย่างกว้างขวาง สำหรับดิฉันดิฉันหวังว่าเรื่องที่ดิฉันหยิบยกขึ้นมาพูดในครั้งนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ในทางใดๆบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้คนจำนวนมากซึ่งกำลังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความสับสนอ่อนหม่าน ความวิตกกังวลและความไม่สบายใจจากความเชื่ออันถูกชักนำบางประการ แต่กระนั้นดิฉันก็ต้องขอโทษอย่างจริงใจหากคำพูดถ้อยคำไหนของดิฉันรุนแรงกระทบกระทั่ง สร้างความรู้สึกไม่พอใจหรือถูกมองเป็นการด้อยค่าต่อผู้คนซึ่งยึดถือความเชื่อที่ดิฉันพาดพิงถึงเป็นสรณะดิฉันขอขอบคุณและถือโอกาสขอโทษทั้งในส่วนที่เป็นคุณและเป็นโทษไปพร้อมกันด้วยนะคะ แต่กับกรณีของหมอลักษณ์ราชสีห์ที่ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีนี้โดยใช้คำว่าโมฆบุรุษลักกะเพศ หิวแสงนั้นอ่านข่าวหมอลักษณ์ราชสีห์ฟิวขาดชาเดือดปมปีชงมีไว้หลอกคนโง่ทางแพรรี่ ไพรวัลย์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความสวนว่าอยากรู้ว่าถ้าอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าระหว่างอีตาลักษณ์นี่กับดิฉันพระพุทธเจ้าจะเรียกใครว่าเป็น โมฆบุรุษตั้งแต่จตุคามรามเทพเป็นต้นมาจนถึงพญานาคราหูแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณจะให้ดิฉันพูดไหมคะว่า มีต้นตอการชักจูงความเชื่อมาจากใครปลอว่าคนอื่นเป็นพวกลักกะเพศแล้วอีพวกเอาความเชื่อนอกรีดเข้าไปแอบอิงกับวัดกับวา นี่จะให้เรียกว่าอะไรคะพร้อมต่อด้วยผ่านมา ห้าถึงหก ปีก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยเหยียดเพศนะพ่อลักชายแท้